ยังคงอยู่กับท่านอธิบดีนะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศคุณศรีรัตน์กันต่อนะคะเมื่อสักครู่นี้ค้างเอาไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของประเด็นการส่งออกที่อาจจะมองว่าเอ๊ะที่ผ่านมาอาจจะต้องมีการปรับยอดให้มันลดลงกว่าเดิมนะคะวิธีการนโยบายเชิงรุกจะทำยังไงดีคะเพื่อครั้งต่อไปหรือว่าไตรมาสต่อไปเราจะปรับเพิ่มตัวเลขให้มันเพิ่มขึ้นกว่านี้ค่ะ
ค่ะจริงๆตอนนี้เป็นปรากฏการณ์สองซ้อนนะคะ
ค่ะ
คือเศรษฐกิจหดตัว ในหลายตลาดนะคะภาวะถดถอยรวมทั้งเรื่องของการปรับโครงสร้างนะคะความเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง
ค่ะ
ของเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
เนื่องด้วยเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของการสื่อสารที่ เข้าถึงกันได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
มันมีผลมากนะคะในการสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อธุรกิจการค้าการผลิตการลงทุน
อืม ค่ะ
ของโลกนะคะตรงนี้เนี่ยวิธีการของเราก็ต้อง พยายามปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็ต้องมองไกลไปข้างหน้าด้วยก็มีทั้งเรื่องที่เราสามารถที่จะช่วยภาคเอกชนได้ในเขาเรียกว่าระยะสั้น
ค่ะ
Quick Win นะคะทำไงให้สามารถเข้าตลาดได้เร็ว
ค่ะ เร็วที่สุด <chuckles>
ทำไงต่อให้ยั่งยืนได้ให้อยู่ต่อได้อย่างยั่งยืนตลาดที่เป็นเป้าหมายของเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตลาดที่เราเรียกว่า
ค่ะ
emerging markets
อืม
ซึ่งก็ยังไม่ได้เข้ามาตรฐานสากลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้เรื่องของตลาด
ค่ะ
ความเข้าใจในเรื่องของผู้บริโภครสนิยมของตลาดอะไรต่างๆศิลปะวัฒนธรรมของเขาในการที่เราจะทำสินค้าของเราอะไรต่างๆให้เข้ากับตลาดเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องให้ข้อมูลแก่ภาคชนอย่างเต็มที่รวมทั้งเรื่องของกฎระเบียบมาตรการนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่มีอะไรที่จะ
ค่ะ
เห็นโปร่งใสชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มีหลายวิธีการก็รวมทั้งการที่เราต้องพาคณะนักธุรกิจของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปเคาะประตู
ค่ะ
บ้านของผู้ซื้อ นะคะ
น็อกดอกันเลยทีเดียว <chuckles>
ค่ะ ถ้าในสภาวะเศรษฐกิจดีเนี่ยเรารอให้เข้ามาเคาะประตูก็มีลูกค้ามาเยอะแยะนะคะแต่ภาวะนี้เนี่ยต้องเดินไปหา
ค่ะ ค่ะ ไปหาเขาเองเลย
ต้องไปทำให้เขาชอบสินค้าหรือบริการของเรานะคะแล้วก็ซื้อขายจากเราให้ต่อเนื่องด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาของการปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็กรมก็มีแนวทางที่จะ พยายามที่จะยกระดับนะคะ ภาพพจน์ภาพลักษณ์ของ สินค้าและบริการของไทยนะคะเราจะไม่แข่งขันผลิตสินค้าในระดับล่างหรือส่งออกสินค้าในระดับล่างที่ต้องเหนื่อยมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มูลค่าต่ำแล้วก็ไม่คุ้มค่านะคะเสียเวลามาก
ค่ะ
สู้ก็ยาก
ค่ะ
ก็ต้องใช้วิธีที่จะพัฒนาสินค้าเรา
ค่ะ
แล้วก็นำสู่ตลาดระดับกลางและระดับบน
อืม
ซึ่งตอนนี้ในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยนะคะก็มีกำลังซื้อสูงขึ้นเราก็ตั้งใจจะไปเจาะที่เป้าหมายเหล่านั้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการศึกษา ต้องมีการนำคณะไปเคาะประตู หรือว่าต้องมีวิธีการที่จะสร้างความยั่งยืนนะคะ
อันนี้เป็นเชิงรุกเลย
เชิงรุกค่ะรวมทั้งการไปแสดงสินค้าในต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราต้องเลือกให้ดีแล้วก็ให้เกิดความคุ้มค่าในทางธุรกิจกลับมาด้วยนะคะ
มากที่สุด นะคะทีนี้ค่ะท้ายนะคะท้ายนี้คงจะต้องเรียนถามท่านอธิบดีเพิ่มเติมอย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านอธิบดีบอกว่าตอนนี้ในตลาดเอเชียเนี่ยมีกำลังซื้อสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะฉวยโอกาสตรงนี้ค่ะกับตลาดเอเชียเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนคะรวมไปถึงการจัดงานที่กำลังจะมีขึ้นด้วยใช่ไหม
ก็เป็นไปได้มากค่ะ เพราะเราก็ทำกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นโดยมุ่งไปที่ตลาดเอเชียนะคะแต่เราก็ไม่ได้ลืมตลาดอื่นแม้แต่ตลาดแอฟริกา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็มีศักยภาพนะคะ ตลาดอย่างตะวันออกกลาง
ค่ะ
ตลาดในกลุ่ม CIS ที่มีรัสเซียเป็นหลักอยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หลายตลาดเนี่ยมีศักยภาพแล้วเราเองก็ต้องไปสร้างฐานของการค้า
ที่ ค่ะ
การลงทุนของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ จัดลำดับความสำคัญ แล้วก็จัดกิจกรรมให้ตรงกับเป้าหมาย
ค่ะ ให้มากที่สุด
ที่ให้มากที่สุด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกับเอกชนเนี่ยให้ใกล้ชิดที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าเอกชนจะรู้นะคะว่า ทิศทางของตลาดเป็นยังไงนะคะความร้อนความหนาวอุปสรรคต่างๆเป็นอย่างไรซึ่งเราต้องทำงานร่วมกัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเป็นPPP วิธีการที่รัฐและเอกชนจะต้องทำงานอย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ ค่ะเหมือนกันตลาดอาเซียนก็ไม่ต่างกันนะคะ
ไม่ต่างกันค่ะ
ค่ะทีนี้สั้นๆเกี่ยวกับการจัดงานอาเซียนวีคอะค่ะนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะรายละเอียด
อาเซียนวีคจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นทั้งสัปดาห์นี้นะคะที่เรามี
ค่ะ
หัวหน้าสำนักงานเนี่ยมาประชุมกันที่กรุงเทพ
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสพิเศษที่เราจะให้หัวหน้าสำนักงานเนี่ยได้เป็นวิทยากรในงานสัมมนาต่างๆนะคะอย่างเช่นในวันที่
ค่ะ
29 นะคะสัปดาห์หน้าเนี่ยวันพุธเนี่ยเราก็จัดร่วมกับทางหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะคะสัมมนาใหญ่
ค่ะ
ที่เราให้ทูตพาณิชย์ของเราเนี่ยเป็นวิทยากรนะคะเรียกว่า แหมชื่อนี่บางทีก็จำไม่ค่อยได้นะคะมีหลายสัมมนา
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ชื่อว่าเป็นการสัมมนากระทบไหล่ทูตพาณิชย์
ค่ะ
ชี้ช่อง SME บุกตลาดอาเซียนนะคะเพราะฉะนั้นหลายสัมมนาที่เราจัดในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของตลาดเอเชียตลาดอาเซียน
ค่ะ อืม อ๋อเจาะลึกลงไป
แต่ก็จะมีเรื่องของตลาดอื่นด้วยเช่นตลาดยุโรปนะคะเราจัดงานสัมมนาเช่นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
Fair Trade นะคะนี่ก็เป็นเรื่องใหม่เป็นเทรนด์ใหม่ที่กรมเองต้องพยายาม
ค่ะ อา โอ้โฮ
ส่งเสริมด้วยค่ะ
เป็นแนวนโยบายการทำงานเชิงรุกจริงๆนะคะแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้นะคะวันนี้น่าเสียดายเวลาของเราน้อยไปสักนิดนึงโอกาสหน้าคงจะต้องเรียนเชิญใหม่นะคะวันนี้ขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศคุณศรีรัตน์รัศถปานะนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดกับเราขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับรายการถอดสลักข่าวในวันนี้นะคะค่ะวันนี้หมดเวลาของถอดสลักข่าวแล้วนะคะดิฉันจิรภาศรีตาบุตรพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ